ตอนนี้คุณหมออุเส็นนะคะกำลังสอนนักเรียนไฟสันตารุ่นที่หนึ่ง
เจ็บไหม เจ็บไหม
คลาสหนึ่ง ตรวจอาการสมองตีบและการกดเส้นสมองตีบนะคะ
เจ็บไหมครับ ไม่ข้างนี้เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
อันนี้คือเป็นการตรวจอาการค่ะ
ต้องลงแรง
ลงแรง
ดีใช่ไหม
คุณหมอจับมือทำนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็กำกับทุกขั้นตอน
เจ็บไหม
เอานี่ออกจาก
เพื่อนำนักเรียนออกสู่ประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้อย่างกว้างขวางออกไปนะคะ
ยกเข่ายกเข่า
ตำแหน่งการกดเส้นสมองตีบอยู่ตรงนี้นะคะ
ข้างด้านไหน
พี่วิชุตากำลังจะทำการรักษาคนไข้
เดี๋ยวพอทำเสร็จจับไปดูซีมีไหม ทำหายแล้ว
อันนี้หลังรักษาด้วยพี่วิชุตานะคะ
คิดมากใช่ไหม
นักเรียนไฟสันตารุ่นที่หนึ่งคลาสที่หนึ่ง
ทีนี้หายแล้วสมองตีบมึนหัวไหมทีนี้เบาไหม นั่นแหละแต่ก่อนมันมึนหัวตลอดใช่ไหม
นั่นแหละค่ะ การรักษากดจุด
ถ้าสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบ ตอนนี้คนไข้เป็นยังไงบ้างคะ อาการที่จากที่จับหน้าผากแล้วเจ็บ ตอนนี้เจ็บไหมคะ?
ไม่เจ็บแล้วค่ะ